เป็ดเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อลาบเป็ด Start cooking. เครื่องหอมมีครบ หัวไข่มันยังมีเบิดละข่าใบมะกรูด หอมลาบพลัง เป็ดเดี๋ยวนะเป็ดโตบางใหญ่หนึ่งได้มามาเบิ่งนำกัน จัดการ ขั้นตอนผ่าตัด <laughs> ลาบเป็ดเด้อพี่น้อง กินลาบเป็ดนำกันบ่ได้กินโดนแล้วคิดอยากเฮ็ดเองไปกินอยู่ร้านมันก็บ่แซ่บเฮาเฮ็ดเองซีนมันก็คักลาบเป็ดซีนเป็ดกำลังดีขาแล้วก็ลอกเอาหนังมัน ต้มแซ่บๆอีก เครื่องก็มีครบซื้อมาตลาดเอเชีย มีขายทุกอย่างตลาดเอเชีย ตลาดฟิลิปปินส์ตลาดไชน่าทาวน์ทุกอย่างสำหรับเอเชีย มีฮอดหมักถั่วพู <laughs> แฮมหน่อไม้สดก็มีอีกอยู่พี่ กินส่ำใด มีทุกอย่างของบ้านเฮาตัวนี้สิไว้ต้มเลยกระดูกมัน ดักเป็ด เป็ดอันนี้เขาเลี้ยงอยู่ฟาร์มของคนเอเชียเลี้ยงก็บ่ได้หลายมีทุกอย่าง นี่ไว้ต้ม กระดูกมันต้ม ขั้นตอน ตอนนี้ขั้นตอนซอยเด้อพี่น้อง ถ่ายเป็นขั้นตอนขั้นตอนให้เบิ่งวิธีลาบเป็ดง่ายๆหลังจากเรียบร้อยก็ไปคั่ว ได้แล้วสำนี้บ่ต้องเอาแหลกหลาย แล้วแต่คนมัก เอาเฮ็ดกินเอง มักบ่ได้ก็เฮ็ดเอา ลาบเป็ดเด้อพี่น้อง แบบง่ายๆคั่ว เอาอันนี้ใส่ก่อนหัวสิไข่ กระเทียม ขาขาวมัน คั่วจน มันกรอบแหละ หลายขั้นตอนลาบเป็ดกว่าจะได้กิน คั่วมันกรอบๆก่อน อาจจะได้ละ ถ้วยมาใส่ เอาถ้วยมาใส่ ได้แล้ว ตักออก อ่ะน้ำมันไหลหน่อยพี่น้อง น้ำมันไหล ซีนลงพี่น้องนี่ ซีนลง
One for the, one for them and one for you. The lettuce are both for them.
Yeah, you can have that.
Okay?
Yeah.
One for him and one for you?
Mm-hmm.
All right. I'm gonna leave it in the back so you know what it is. Okay, at the bottom.
หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ยลาบเป็ดมันง่าย
Yeah. I'm gonna get
ๆเอาอันนี้ใส่ลงมา กาเล็ก ใส่ กาเล็กว่าบ้านเราเอิ้น หัวผักเทียม หัวเทียมมันขาขาว ใส่หัวผักเทียมใส่หัวข่า ตะไคร้ หัวสิไคร้ ลืมเอาใส่อันนี้ให้มันหอมลงไปขั่วจนกันเลย ใบขี้หูด ใบขี้หูด เกือบสิได้แล้วพี่น้อง ใบขี้หูดใส่มันกันหอม บ่ได้กินลาบเป็ดโดนละคิดอยาก เอานี่ลงไปเลยหนังมันลงไปนำกันเลย เบิ่ง เคยเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งแซ่บ หนึ่งข้าวเหนียวร้อนกินกับอร่อย ได้แล้วตรงนี้ เนื้อต้มมาใส่บัด เนื้อต้มใส่ได้พี่น้อง ใส่ต้ม เนื้อต้มอ๋อ บัวบัวละ เป็ด จะบีแซ่บมื้อนี้แซ่บแซ่บหลายลาบเป็ด น้ำปลาใส่ไปแล้ว เอาน้ำปลาแดกเลยพี่น้องใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกลวกแล้ว น้ำปลาแดกลวกแล้ว ได้เรื่องได้หรอ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ลงไป ข้าวคั่วตำเอง นี่ผักหอมทุกทุกอย่างซอยไว้แล้วพี่น้อง ทั้งข่าทั้งขิงหอมลาบ ผักแพรว everything ทุกอย่างเด้อ ใส่ลงไปเลย เหลือนี่ไว้ใส่ต้ม หอมเต็มเข้าไปพี่น้อง ใส่หลายหอมแห้งคักมันนัว โอ้ผักหลาย ถ้วยมักใหญ่เลย ว้าว ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด ว้าว Look really good. เบิ่งซุปต้มเนาะ ต้มมันยังไง ว้าวต้มพดบัวบัวแล้วต้มเลย ต้มเป็ด ผักหอมใส่ต้มมา หน่อยได้กินพี่น้องหนึ่งเข่าก่อนกินแล้ว ลาบเป็ด ต้มข้าวเหนียว ต้มเป็ดลาบเป็ดโอ้ มาทุกคนมากินข้าวนำกัน อาหารคือสิแซ่บมื้อนี้ <laughs> คิดอยากมาโดนละ ข้าวเหนียวหนึ่งร้อนๆ ต้มเป็ด ลาบเป็ดเบิ่งดิฮะคักแท้ บีบมะนาวใส่ Wow, looks good. Small baby. Yeah. Small dog. That's dog not that big, like three months old. Yeah, let's go there now. You go in there. Ah. Busy.